สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้วายวาย จะ พามาทำ ลาบ นะคะ ลาบ ลาบลาบฟักทอง <laughs> ลาบฟักทองอีกแล้วฟักทองก็จะแกงอยู่ข้างนอกอันนี้จะลาบลิ้นฟ้านะคะ เขาจะเรียกว่าหมากลิ้นฟ้าเนาะที่วายวายเอาลงเนาะจากต้นนี่ วันนี้วายวายจะลาบนะคะ โอ้ดูนะคะกล้องวายวายหมุนเนาะอ่ะก็จะมีหมูบดนะคะเพื่อนๆ หมูบดแล้วจะมี เครื่องปรุงนะคะวันนี้วายวายใช้เครื่องปรุงนะคะเพราะว่าฝนตกเนาะวายวายมีเครื่องปรุงอาลาบอยู่ในตู้เนาะก็เลยแกะออกมานะคะ แล้วก็จะเครื่องเคียงก็จะมีหอมใบมะกรูดนะคะซอย ก็ตามเห็นนะคะพริกหั่นฝอยเนาะ อ่ะผักชีใบเลื่อยแล้วก็หัวหอมแดงนะคะแล้วก็เป็นต้นหอมสดเนาะแล้วก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน อ่าลิ้นฟ้าเนี่ยลิ้นลิ้นฟ้าเนาะเขาเรียกลิ้นฟ้านี่แหละ ก็จะเอาไปย่างนะคะย่างแล้วก็ขูดนะคะขูดส่วนที่ดำๆออกเนาะ อ๋อทำไมกล้องมันไม่ค่อยอ่าขูดผิวเขาออกนะคะ ไม่ต้องล้างนะคะเพื่อนๆ ใครจะบอกว่าสกปรกหรือว่าสีดำอะไรอย่างนี้ไม่กก็ได้นะคะเพราะว่าเราปิ้งปลาย่างปลาเราก็ยังไม่ได้นำปลาที่ปิ้งย่างเสร็จแล้วไปล้างเนาะอันนี้คือเราก็ย่างเขาแล้วก็ขูดออกนะคะโอ้รู้สึกว่าจะจะมีเพื่อนบ้านมามาเยี่ยมนะคะ ก็คงจะได้กลิ่นหอมของหมูเนาะ นู่นหมูบดนะคะ หมูบดแล้วก็ ทำสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเอาก็ไล่แมงวันนะคะอาจจะสับสนหน่อย นะคะก็มีเครื่องปรุงรสเนาะส่วนผักข้างเคียงเราก็มีนะคะ นั่นไงคะเราก็เตรียมไว้แล้วเนาะ อ่ะแล้วก็มีไข่ต้มเอาไว้ข้างๆนะคะ เอาไว้ข้างๆหน่อย นะคะ ก็จะตามนี้เนาะ ทีนี้วายก็จะมาผสมส่วนแล้วนะคะ แต่ไม่รู้จะออกมาแบบไหนเนาะเพราะว่ากล้องไวๆ ขามัน <laughs> กดไม่ค่อยอยู่เนาะเอาเท่าที่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะปรับกล้องก่อน เพราะว่ามันหล่นเนาะมันหล่น วายก็ จริงมันก็มีหลายตัวอยู่หรอกแต่มันที่ใช้ดีก็คือตัวนี้เนาะเราก็ทนใช้เอาหน่อยเนาะ พอใช้เราก็จับมาใช้ก่อนนะคะมา วายก็จะเท เทนี่ลงก่อนนะคะ เทลิ้นฟ้าวันนี้วายทำเยอะนะคะที่แรกวายว่าจะทำไปวัดพอดีฝนตกไปไม่ได้นะคะก็เลยจะ ทำสังฆทานดีกว่าเพื่อนบ้านนะคะ ทำเพื่อนบ้านดีที่สุดเนาะ ทานดีกว่าให้ทานเนาะส่วนบุญเราก็ถวายปัจจัยไปแล้วเนาะ นะคะ โอเคแล้วก็มาใส่หมูบดนะคะ หมูบดเราซื้อขีดเดียวนะคะยี่สิบสองบาท ยี่สิบสองบาทนะคะ อ่ะเรามาคลุกเข้ากันให้เข้ากันก่อนเนาะ โอ้รู้สึกว่าจะตวัดไม่ได้เนาะเวลาก็จะขอตอนนี้เนาะ เอาให้เข้าคลุกเข้ากันนิดนึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่สวยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นอ่าลิ้นไม้เราอันนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงอยู่ในนี้ครบแล้วนะคะความเปรี้ยวความความเผ็ดความอะไรนะคะข้าวคั่วอะไรก็จะอยู่ด้วยกันหมดเลยนะคะ นะ ไม่ว่าก็จะมา ปรุงรสเขานะคะ สีสันอาจจะไม่สวยงามนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราใช้ พริกป่นที่คั่วเองนะคะถ้าไม่เผ็ดเราก็เติมเพิ่มใหม่ได้เนาะ แต่เราจะทำมันแบบเผ็ดรสจัดมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าประเภทลาบเนี่ย เพราะว่า ลิ้นฟ้าเนี่ยก็มีความเผ็ดร้อนแรงอยู่แล้วนะคะเราต้องใส่ให้ไม่เผ็ดนะคะ เราจะได้ทานง่ายๆเนาะ คลุกเคล้าแล้วนะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน นะคะ ก็จะเป็นแห้งๆนะคะเราจะทำแบบ แห้งๆเนาะ นะคะไม่ว่าชิมแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือหยิบเนาะเพราะมันเป็นชิ้นเนาะ อืมเจียมเคี้ยวกรุบกรับ อืม ไม่ค่อยขมนะคะ เพราะว่าเราย่างแล้วเนาะ ยังจืดอยู่นะคะเพื่อนๆใส่น้ำปลานะคะ ตามใจชอบ นะคะ น้ำตาลไม่ต้องใช้หรอก อ่ะผงปรุงรสหน่อยนิดนึง นิดนึงนะคะ นิดนึงประมาณครึ่งช้อนชาได้นะ นิดนึงของไวๆ ค่อนข้างจะจืดอยู่นะคะเพราะว่า อ่าตัวลิ้นฟ้าเนี่ย เขาจะมีความอมน้ำของเขาอยู่เนาะในฝักเขาอะ เพราะนั้นเราต้องคนให้นานๆหน่อย กว่าจะเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะ ไวๆเคยทำสองครั้งนี้นะคะ แต่ครั้งก่อนไวๆไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่อ่าหมูหมูบดนะคะ นะคะ มา ทีนี้ไวก็จะมาใส่พริกแล้วนะอันนี้เอาไข่ออกไว้โชว์ก่อนเนาะ เดี๋ยวตัวเล็กจะเผ็ด นะคะ เนี่ย นี่ไง เนี่ย สีสันจะอยู่ตรงนี้ไหมเรามาดูกันเนาะ นะคะ เนี่ยมีหลายอย่างนะคะมีหอมซอย มีหอมสดมีหอมแดงแห้งแล้วก็มี อ่ะ ใบมะกรูด หั่นฝอยนะคะ นี่เนาะ อืมสีสันไหมสีสันไหมคะ มามาคนกัน จืดแน่นอนเลยจ้ะ ไม่ต้องห่วง มองไม่เห็น มองไม่เห็นสี เออ ลืมไป นะคะ แห้งนะคะ สูตรนี้จะแห้งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ น้ำกระเทียมดองนะคะ เราจะเอาน้ำอุ่นมามามาผสมก็ก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปว่าไปเอาน้ำอุ่นก่อนเนาะ มันแห้งเกิน โอ้ย น้ำร้อนเกิน น้ำมาร้อนเกินเนาะ โอเคนะ เอาหวักหนึ่งนะ พอเราคนให้เขาง่ายๆเนาะ นี่ไง โอเค ต้องเป็นน้ำสุกนะคะ ไม่ใช่เอาน้ำแบบเย็นๆมาใส่นะคะ ต้องเอาน้ำสุก อาหารเราจะได้ไม่เสียง่ายนะคะเพื่อนๆ มา เวลาก็จะมาชิมอีกแล้วนะ หยิบนะคะ หยิบหยิบหยิบอืม จะบอกใครเชียว จะบอกใครเชียว ไม่ขมนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่ขมเลย อืม อย่าให้ อย่า อย่าให้ อย่าให้เค็มมากนะคะ เราจะทำแบบสไตล์เดียวกันกับยำนะคะเพื่อนๆ อย่าให้เค็มเด็ดขาด อืม เพื่อนๆเอ๋ย ไม่ว่าอยากให้เห็นนะ อยากให้ชิมด้วย อยากให้ชิมด้วย อ่ะ ชิมดูดิ จำไว้นะคะ อร่อยอะไรอย่างนี้ อืม อร่อย เดี๋ยวนะ จานลิ้นฟ้าเราก็จะเอามา เอา เอานำมาใช้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นของเขาเองเนาะ ไม่ว่าจะเสิร์ฟแล้วนะ เนี่ย เราจะเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ตักใส่จานแล้วนะ จะโชว์แล้วนะ ยามฝนตกเนาะ ไปไหนไม่ได้ แล้วก็คิดค้นอะไรขึ้นมา มันก็อาจจะบ้านๆจริงๆนั่นแหละเนาะ สำหรับวายวายเนาะ เพราะวายวายอยู่ในที่ที่ไม่เจริญเท่าไหร่นะ วายวายอยู่บ้านนอก ไปมาไปมาหาสู่ตลาด หรือว่าละห้างร้านไม่มีเนาะ ไปกลับก็เกือบร้อยกิโลเนาะ นี่ไง เสร็จแล้วนะคะ โอ้ วางตรงนี้หน่อย วางไข่ตรงนี้หน่อยนะคะ โชว์หน่อย เพราะว่าหลานเขารอจะจิ๊บไข่อยู่แล้วเนาะ อ่ะ ตัวนี้ เอาออกหน่อยนิดนึง โชว์หน้าไข่หน่อยนะคะ นี่ไง นั่นไง เป็นไงคะ ยำหมากลิ้นฟ้าของไวๆนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม ทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ